อย่ามาขึ้นเสียงเสียเจ้าพนักงาน
บ่ได้ขึ้นเสียงผมคนบอกแห้ง โอ้ย ไปสู้ร่างแจได้ยังล่ะครับ
มันหัวไปถือกออกมาก่อน
ฮะ
ออกมาก่อนก็ปรับกันออกมาก่อน
โอ้ยแตนเอ้ย แตนแตนเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แฟนตอดไหม
แตนตอนครับ
ปรับอีก200
ว่ากูที่ตีเจ้าหน้าที่ตะบ่แตนตอนกันจะจับตะบ่ ว้าย
ขัด
ไปเลย โอ้ยมีด่านอีกบ่เนาะมือนี่เนาะ มีด่านอีกบ่เนาะ อย่าว่ามีด่านเด้อ เฮ้ย เขาสิมีคนสิว่าคือว่าสิเขาขายงัวอยู่ว่างนี่
โอ้ยเพิ่นขายแล้วจะมาซ่าโพด
บ่
เออ จะมาซ่า มันขายไปว่างหันนี่
บ่เขามาเอาล่ะ
เอาแล้ว
โว้ย
เอาไปว่างหันนี่รถไปว่างหัน
บ่ท่านก็เจ้าสั่งไว้ว่าสั่น
เอาอย่าไปเด้อทางนั้นเพิ่นตั้งด่านอีกแล้วเด้อ
ฮะ
เพิ่นตั้งด่านจับหมวกกันน็อกอีกแล้วเด้อ
โว้ยมื้อน่ะเจ้าก็ตัวข่อยบ่ได้กินข่อยดอกมื้อนี้ข่อยมีแล้วมื้อนี้ข่อยมีแล้วข่อยมีหมวกแล้ว บ่ได้กินข่อยดอก ข่อยมีครบมื้อนี้น่ะ เออ
จัดแถว ซ้ายหัน ดากนั่นดากให้มันแงนจังเลยดากนั่น
ดากมันเงียนแต่น้อยแล้ว
ขวาหัน กองหน้าวิทยาปุ๊ด มือน่ะเรียบหน้าอกไปดิ เอาผมจะฟ้อนมาบาดนี่
โอ้ยอย่ามาพูด
มือขึ้นใหม่งาม หรือทั้งห้าเรียนชิดติดกัน เอามือลง ขึ้นใหม่นะ
ครับ
ยาปุ๊ด มือน่ะขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่ฟ้อนมาลังสิเข้าใจเปล่าพร้อมจะคอนเซ็ปต์
ครับผม เจ็บ
เร็ว
กี่ยกยกหนึ่ง หนึ่งสอง เก้า 10
กูว่ามันเขียดจะนาจะตนสะเอาโลด
ไม่ใช่เขียดจะนะ
เฮ้ยจ่า
ครับผม
เฮ้ยจ่ายาววันนี้ทำไมมันเงียบจังเลยวะ
บรรยากาศเงียบๆครับ
มันวังเวงนะวันนี้
ครับ สงสัยเข้าสโลแกนเราครับ
อะไร
รักษาความสงบ รักษาความสงบ
มันก็สงบเกิน
เงียบกิ๊บ
ไอ้เคสรายก่อนพ่อใหญ่ที่ไปซื้องัวน่ะว่าไง ฮะ
ยังไม่เจอเลยครับยังไม่เจอหน้าเลยครับ
เหรอ
สงสัยจะเข็ดหลาบแล้ว
ยืนน่ะอย่าหอนนิ่งกับที่ดิ มือ
ก็
เจ้า สูดลมหายใจเข้าไปเลยดิ
สูดเข้าแล้ว
ใครตดวะ
ไม่มีใครตรวจครับกินปากผมเอง
กูถามหรือมึงรอดเข่งมาหรือไง
ไม่ใช่รอดเคียงครับเหลือเลือกครับ
เป็นทหารใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ทหารอะไรนี่
ทหารราบครับ
อยู่กองพันไหน
กองพันราบก้อยครับ
ฮะ
ราบก้อย
อ๋ออยู่ครัวเหรอ
ใช่ครับทหารราบครับราบ
อ๋อกระหยอน
โอ้ย
เจอด่านลอยอีกแล้วกู ครับผม ครับ ครับ ใส่อยู่ครับ เอากระบอกว่าจะนกหวีดผมฟังมูเรื่อง
เอาลูกวีดออกกันครับ
เอานกหวีดออก
ครับค่อยพูดครับ
ลืมข่าว
ลืมโอ้
หมวกกันน็อก
กระบอกกันน็อกใส่อยู่ครับ
ใบขับขี่
ใบขับขี่ก็มีอยู่ครับ นี่กระเป๋านี่ครับ ขอหาเองเนาะกูมือนี่เนาะ
หน้าอ่อนนะเราอ่ะ
โอ้ยก็ธรรมดาละครับผมใส่สบู่เซียงเพ้วครับ
อ่อนนะหน้าอ่อนนะ
นั่นละมันหนาอ่อนละผมใส่สบู่เซียงเพ้ว
หน้าอ่อนปรับ200
เอาหนาอ่อนกับปรับบ่ครับ
ปรับดิ
เอ้าขันผมหนาแก่ก็ถือว่าหนักกว่านี้บ่
มันไม่ใช่หน้าคุณ
หน้ายังสะครับ
แดงหน้ามันอ่อนเข้าใจไหม
โอ้ยก็สบว่าแม่นหน้าผม โอ้ย เห็นอีกแล้วเนาะตำรวจผู้นี้เนาะ
ขี้หรือเปล่าเนี่ย
ขี่อยู่ครับ
ทำไมอ้วนจังเลย
เอ้า
น้ำหนักเกินไหม
บ่เกินครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
103 กิโลครับ
เกิน100ปรับอีก200
ก็คือที่ปรับจากไหนแล้วผมก็อ้วนมาแต่กำเนิดพุ่น
รักษาหุ่นหน่อยนะขับรถนะมันต้านลมนะรถมันวิ่ง140คุณมาอ้วนอย่างเงี้ยมันวิ่งแค่80เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
ปรับ200เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
เข้าใจปรับ200
เอาอันเข้าใจนี่ก็ปรับบ่ครับ
ปรับดิ
เอา ถ้าหนาผมก็จะบ่เข้าใจเท่านั้นเดียว
อย่าเถียงเจ้าพนักงาน
ผมบ่ได้เถียงผมเว้าเรียงซื่อๆไปหาซื้องัวครับ
ไปไหนมา ได้ไหม
บ่ได้ครับ
ไม่ได้ปรับอีก 200
เขาเอาไปก้อนแล้วว่าหันมาบ่ท่านพวกข้าพวกอันนั้นเขาเจ้า
อะไรนะไม่ทัน
บ่ท่านครับ
ปรับอีก200
เอาบ่ท่านก็จับบ่ครับ
จับดิ
โอ้ยตำรวจกระไดอื้อ
อย่ามาขึ้นเสียงเสียเจ้าพนักงาน
บ่ได้คืนเสียงผมคนเว้าแห้ง
จับ
โอ้ย ไปสู้ร่างแจนได้ยังล่ะครับ
มันหัวไปถือกออกมาก่อน
ฮะ
ออกมาก่อนก็ปรับกันออกมาก่อน
โอ้ยแจนเอ้ย แจนแจนเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
แฟนตอดไหม
แจนตอนครับ
ปรับอีก200
ว่ากูที่ตีเจ้าหน้าที่ตะบ่แจนตอนกันจะจับตะบ่
แฟนตอดแล้วเมื่อกี้
ตอนอยู่ครับ
ปรับอีก200
เอาแจนตอนกันที่จับตะบ่ครับจับตะบ่ครับ
จับแล้วนะ เดี๋ยวหยุดหยุดนี่
ฮะ ฮะตอนผมก็เจ็บบ่แย่งลง
เดี๋ยว ฮะ
ตอนผมก็เจ็บก็ไม่แย่งหรอกก็ที่ตอนผมก็ตามผมอีกตามผมอีกตะบ่
จับดิไปอยู่ใกล้หางแตนทำไม
ก็เจ้าหน้าที่แล้วเป็นศูนย์วันว่าหัน
ฮะ
มาตั้งด่านอยู่มาตั้งไกลห้างแต่เห็นหยังเหรอ
ก็ผมไม่รู้
ตาบ่มืดบ่ตาเจ้าหน้าที่นั่น
อย่ามาขึ้นเสียงกับพนักงานปรับอีก200
ว่าได้ขึ้นเสียงผมบอกแห้งซื่อๆ
ใส่อารมณ์ของเจ้าพนักงานไหมนี่
บ่ได้ใส่ครับ ลมบ่มี
ไปไหนมา
ไปซื้องัวครับ
ไปซื้องัวที่ไหน
เอาก็ไปซื้องัวอยู่ว่างตลาดเขาผุดตัว
อะไรยาบ้าเปล่านี่
ฮะ
ฮะยาบ้าใช่ไหม
สบู่ท่านะ
ยาบ้าใช่ไหม
สบู่ท่านะ
ทำมาแล้วถ่ายไปเลย คุณเอายาบ้ามาจากไหนนี่
โอ้ย สบู่ท่านาครับ
สบู่อะไร
โอ้ยก็สบู่ท่าหอมๆนั่นแหละเนาะ
มันเม็ดสีส้มมันยาบ้านะนี่ เสพบ้าไหมนี่ ฮะ
บ่ได้เสียบครับ เอายาบ้ากะสิเป็นไงป่านนี้บ่ครับ
เอาถูกต้องนั่นไงนั่นไงชัดเจนเลย
ฮะ
ชัดเจนเลยนี่อะไรนี่ ฮะ
กะสบู่
สบู่อะไรมี WY ด้วยนี่ ฮะ
กะสิจักได้แล้วลูกหลานมันเขียน
เฮ้ยจ่ายาวครับไปลอกไฟมาดิ
ฮะโอ้โห เราไม่ทำหน้าที่แบบนี้ครับ
ฮะ เสพใช่ไหม
บ่ได้เสียบครับ
เดี๋ยวตรวจฉี่เลยเสพใช่ไหม
บ่ได้เสียบครับ
ไม่เสพยังไงนี่คือยาบ้ามันมี WY นี่
โอ้ยกะสบู่ลูกมันเขียน
ลูกชื่ออะไร
ผู้อันบักบี้ครับ
มันเขียนเหรอดิ
ครับ
ถ้ามันเขียน WY เป็นน่ะ
มันก็เขียนเป็นตัวมันเห็นพอมันสูบมั้ง
ใครก็
มันเห็นพอมันสูบมั้ง
พ่อมันเป็นใครวะ
ก็จักแล้ว
พ่อมันเสพไหม
มวยก็จะเสียบตัวมันจะเขียนเป็น
มันดูจากพ่อมันเหรอ
ก็ที่แม่นพอมันเบิ่งนะพอมันตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจเยี่ยวพ่อมันนะ
ก็ไปตรวจตัวเดียวพอบักบี้พุ่น
อันนี้คือ ยาบ้าผมจับคุณนะ
โอ้ยสบู่ดมมังเนี้ยครับ
สบู่จริงหรือเปล่า
สบู่
นี่มันออกเขียวๆนี่
ออกเขียวๆได้ออกหอมๆดังตำรวจ
เขียว
เป็นวัดสบ
คุณไปเอามาจากไหนนี่
เก่ามาจากร้านไม่ใช่ต้อยผมต้องไปซื้อมา
ยาต้อยขายใช่ไหมยาบ้านี่
โอ้ยจังว่าขายสบู่
มันไม่ใช่สบู่ คุณไปเอามาจากโรงงานไหนมันใหญ่กว่าเดิมนี่เม็ดเท่าไหร่ไม่ใช่เม็ดละเป็นพันเหรอ
โอ้ยก็จังว่าสบู่
สบู่ยังไงมันเขียนว่าบิวไว้
ดับบิวไว้กับบักบี้มันเขียนลูกหลานเขียน
ทำไมมันเขียนเป็นน่ะ
มันก็จะเป็นตัวมันเห็นพอมันบ้างมันเห็นพอมันสูบบ้างแนวนี่ มันก็จะมาเขียน
มี อันนี้มีพิรุษนะ
อภิรุธยังล่ะครับ
มีพิรุษ
พิรุธแนวไหนครับ
ผมจับคุณจริงๆนะ
จับเพศยังครับ
จับดิคุณเอาสิ่งสารเสพติดมาอย่างเงี้ย
สบู่ครับ
อย่ามาเถียง
ขันว่าสันได้ตำรวจกับสูบเบิ้ง ขันว่าผมจะไปเอายาบ้ามันยาบ้า
เฮ้ยจ่าหมานไปเอาฟอยมาดิ
นั่นกระจังสันแล้วเอามา
เถียงเจ้าพนักงานอีก
บ่ได้เถียงว่าซื่อๆ
หน้าอ่อนนะเรา
โอ้ยก็ใส่สบู่เสื้อเพียวเว้ย
ยางรถมันอ่อนหน้ายางหน้ามันอ่อน
เอ้า มันอ่อนกับรถผมนี่แหละครับ
มันอันตรายเวลาขับขี่เนี่ยคุณนี่สองกระทงแล้วนี่
เอ้านายตำรวจมาเจ็บเรื่องผมอยู่บ่เอา
แล้วเวลาเป็นไรมามันโทรหาตำรวจไหม
ง่ายผมก็จะโทรหารถโรงพยาบาลหมดตัว
มันก็แจ้งตำรวจเหมือนเดิมนั่นแหละ
แจ้งกันจะเป็นยังผมหอดโรงพยาบาลล่ะ
ยาบ้าใช่ไหม
โอ้ยยังว่าสบู่
เฮ้ยจ่าปล่อยมือเขา
ครับ ครับ
สบู่จริงนะ
สบู่
ถ้าสบู่จริงผมจะไม่จับคุณ
สบู่
ไปเอาน้ำมาแต่ถังมา
ได้ครับ โอ้ยเราบ่อย่างนะสบู่สองก้อนนี่บาดบ่ได้ไปทางไหนผู้ขานี่
หันหน้ามาดิ
นาครับนี่นาครับบ่ได้ปิ้นก้นมาได้
หันหน้าอะไรนะ
บ่ได้ปิ้นหลังมาครับปิ้นหน้ามาคักๆเลยนี่
ดูหน้าดิ
นาครับ
มีขี้มูกด้วย
เอา มันนี่มีขี้มูกตัวคนเป็นหวัดเลยแม่
ขี้มูกปรับอีก200
เอา ผมมีขี้มูกกับพระผมเด้อบ่ครับ
ปรับดิ ไม่รักษาความสะอาด
โอ้ย
ถ้าผมให้ทีมงานลองสูบดูแล้วเป็นยาบ้าจริงคุณถูกจับนะ
ครับ
เอาฟอยมาจ่ามัน
ฟอยมาแล้วครับผู้หมวด
ไว้สัตว์ ไม่ใช่ฟอยอันนี้
นี่แหละฟอย
โอ้โห
ที่บ้านเรียกฟอย ฟอยยังครับ โมเมียนอีก
ลูกน้องลูกน้องนายบ่ครับนี่
จ่าหมานเป็นสายสืบพวกนี้ไม่แต่งตัวกัน
บ่จักหอดฟอยบ่ครับ
เอามาเอาน้ำมาตรงนี้ สบู่จริงไหม ถ
สบู่ครับ
มหมวกกันน็อกดิ
โอ้ยหยาดมันกันนอกอีกแล้วเนาะ
เอาล้างหน้าดู
โอ้ยบ่ได้ไปไหนหรอกกู
ล้าง
ล้างอยู่ครับผมบ่
ใช้สองมือใช้สองมือ ทำไมเอายาบ้ามาล้างหน้า
โอ้ ใส่มือเดียวก็สิจับบัตร ถือไว้นะครับ บ่
ล้างหน้าเสร็จนี่เสพต่อไหม
โอ้ยก็จักว่าจะไปเสพสบู่จังได้
ฮะ
โอ้ย จะแม่นตำรวจกับตำรวจ
ตำรวจอะไร
ตำรวจยาบ้า บ่หูจักฮอดยาบ้า
เอาก็ยาบ้านี่ไง
โอ้ยมาสูบบางไหนอีพ่อเอ้ย
หัว
แสบตา
แสบตาปัดอีก200
เอาผมแสบตาผมก็จะพับตัวบอกครับ แสบตาแสบตาผมนี่นะตำรวจก็จะพับ
ปรับดิ
เอา
สรุปมันคืออะไรนี่
โอ้ยก็ยังว่าสบู่
สบู่จริงนะ
สบู่
งั้นหักครึ่งคนละขา
สบู่ครับไม่ใช่ยาบ้า
เดี๋ยวเอาไปตรวจสอบที่ โรงพยาบาลก่อน
ได้ครับ
มันมีสารตั้งต้นไหม
มันไม่มีสารตั้งต้นหรอกครับ มีแต่สารบั้นปลายครับ
ฮะ
สารบั้นปลาย
มันไปอะไร
เอาบั้นปลายตัวอันนี้มันตั้งต้นมันสารกับสารบั้นปลาย
เหรอ
เออเขาครับ
ทุกวันมาทุกวันนี่กวนด่านตลอดนะเรา
ผมไม่ได้กวนผมไม่ได้ตั้งหน้าเรามากวนได้ยังนี่นะ
เอางี้ผมจะไม่จับแล้วกันวันนี้ผมตักเตือนนะไปเคลียร์แตนรังนั้นออกให้หน่อย
โอ้ย มันก็ตอดผมอีกเท่านั้นแล้ว
แตนตอดไปเมื่อกี้ปรับอีก200
ผมบ่ตีได้นะมันดีเลยแต่ตอดผมนี่
นะ
ผมบ่ตีได้นะมันดีเลยแต่ตอดผม เฮ็ดแต่ไหนเฮ็ดแต่ตอดประชาชน
ผมก็ไม่รู้ ไป คุยกับคุณนี่เสีย5เสีย10ใครเป็นคนเขียน
ว้าย
WY น่ะ
เอาก็ยังมาบี
ทำไมมันเขียนเป็นน่ะ
มันเห็นพอมันสูบบ้าง
พ่อมันสูบเหรอ
เออ
พ่อมันจ่อยไหม
พอมันจอยห้ายังพอมันอ้วนก็มูนี่
จริงเหรอ
เออโอ้ครับ
จะไปไหนต่อนี่
ก็จะไปหาซื้องัวตัว แล้วบางว่าเขาก็เอาไปก้อนเรา อันข้อว่าค่าตาดาร้อยนี่แล้ว
ระวังนะต่อไปเรื่อง ยาบงยาบ้าไปยุ่งเกี่ยวนะมันไม่ดีนะ
โอ้ยก็ยังว่าสบู่ครับ
แต่หาทรงหาเสพแก่ปานนี้ละไปหาเสพยาทำไม
ผมว่าได้เสียบสบู่ผมซื้อมาถูผม
อ้วนนะเรานี่สูบมากเกินไปนะ ปรับอีก200
โอ้ยผมก็อ้วนอยู่ผมว่าได้สูบ มันก็เสียคุณวะ มันคือหน้าตาคุณวะ
จำได้อยู่บ่
โอ้ยหมาสีแม่มึงเอ้ย กูบอกว่าเป็นผู้ใด คุยเอ้ย เอ้า